สวัสดีครับผม พบกับเราช่องพังปูเป้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน อยู่ที่โคราชนะครับ อยู่ที่โคราชนะครับผม พาปูเป้มาพักผ่อนนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมีเด็กๆ มาดูช้างครับ มารุมดูช้างครับ ดูเป้นะครับผม เยอะเลยครับผม วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับผม ก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับ ไปหาหญ้ามาให้นะครับ มาดูความน่ารักนะครับผม มาแล้วครับผม เด็กโข่งประจำหมู่บ้านนะครับ อ้วน มาต้นเดียวได้ป่ะอ้วน เดี๋ยวอีกวะ เออ ฟันเป็นท่อนเลย ฟันเป็นท่อน
ยังไง
ฟันเป็นท่อนน่ะ นั่นแหละ เออ แล้วก็โยนให้เลย ฟันเป็นท่อนเลย โยนไปเลย เออ โยนเข้าไป เดินเข้าไปใกล้ๆ เลย นี่ครับ เด็กชอบช้างครับผม เด็กชอบช้าง เออ พอแล้ว โยนค่อยๆ พอ <laughs> โยนแรงมาก แรงเยอะ ร่มดีครับ วันนี้เป็นต้นสำสา ต้นสำสา อยู่แถวบ้านเรียกต้นสำสานะครับ มาดูช้างกับเด็กๆ นะครับผม โอ้ อยู่ด้วยกันได้นะครับผม เข้ากันดีมากครับ เด็กก็ชอบช้างครับ มานั่งดูทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ มีเด็กบางส่วนก็ไปเอาหญ้ามาให้ช้างนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ไม่ได้บอกนะครับ น้องไปเอามาเองนะครับ เพราะว่าน้องเห็นช้างไม่มีหญ้ากินก็เลยไปตัดต้นกล้วยมาให้กินนะครับ วันสบายๆ ครับ วันพักผ่อนนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับผม กินข้าวกินปลาเสร็จก็พักผ่อนนะครับ ตามอัธยาศัยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่องพังปูเป้นะครับผม เด็กเยอะมากครับวันนี้นะครับ กินต้นกล้วยครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาอีกครับ เด็กน้อยอ้วนกำลังไปตัดมาอยู่ครับ <laughs> หาหญ้าให้ช้างทั้งวันเลยครับอ้วน ปูเป้ก็ชอบเด็กนะครับผม อยู่กับเด็กได้สบายเลยครับ ไม่ทำอะไรนะครับ ชอบเด็กมากนะครับ อยู่ได้ทั้งวันนะครับ เด็กก็มารุมดูทั้งวันเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลยเด็กวันนี้ครับ เพราะว่าพักอยู่ที่วัดนะครับ อยู่ติดบ้านเลยนะครับผม กลางหมู่บ้านเลยนะครับ เราก็จะไปเรื่อยๆ นะครับผม ตามหมู่บ้านไปเรื่อยๆ เลยนะครับผม ถึงเวลาพักเราก็พักนะครับ พักกินข้าวนะครับ ช่วง 4 โมง 5 โมงเราก็ค่อยเดินทางต่อนะครับผม ก็มาให้พี่น้องในหมู่บ้านได้ดูกันนะครับ เพราะว่าแถวนี้ช้างไม่ค่อยมานะครับ ไม่มีช้างมาให้ดูเลยนะครับ ครับ ก็เพิ่งเห็นช้างนะครับ เขาบอกว่า วัน โอ้หลายปีแล้วนะครับ ประมาณ 6-7 ปีแล้วเพิ่งเห็นช้างมานะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ มาอีกแล้วครับผม ดีมากเลย ต้นใหญ่แท้ นี่ครับต้นกล้วย ที่เด็กๆเอามาให้นะครับผม อ้วนไปไหนอ้วนไปไหน อ้วนดิ
เดี๋ยวอ่อย
ไปเอาอ้อยอีกโอ้ อ้วนไปเอาอ้อยอยู่ครับอ้วนยังไม่มาเลยครับ
อ่อยไปไหนดี
เดี๋ยวก็คงมานะครับ ไปตัดอ้อยอยู่
ฮักโยนไปหาย
เลี้ยงช้างดีมากเลยเด็กๆน่ารักมากๆเลยนะครับ
พี่ฮักโยนไปหายเลย
มาแล้วครับผมเด็กอ้วนครับแบกอ้อยมาด้วยครับ <laughs> อ้วนอายุกี่ปีอ้วน12 ปีป.6 นะครับป.6 ครับผม ตัวใหญ่มากนะครับเอาให้เลยให้เลยอ้วน ไม่ต้องปอกก็ได้โยนให้เอาให้ทั้งลำเลยให้ทั้งลำเลย สวัสดีจ้าเลยเสียงเสียงเสียงพี่ อ้าวแย่งไปแล้ว <laughs> เด็ก วัย12 ปีครับโอ้สมบูรณ์มากๆใหญ่กว่าช้างอีกนะครับ <laughs> ความน่ารักของคนกับช้างนะครับ ดูนะครับดูนะครับเด็กกับช้างครับโอ้นั่งดูกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะ เด็กเยอะหน่อยนะครับ เด็กแถวนี้ไม่ค่อยเห็นช้างครับ นานๆช้างจะมาทีนะครับ
กดแชร์ช่องปูเป้ด้วยนะคะ
<laughs> ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับให้ช่องพังปูเป้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ความน่ารักของเด็กๆนะครับในหมู่บ้านนะครับผมก็ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับผม